สวัสดีจ้า เจ๊หนิงมาแล้วจ้า วันนี้เจ๊จะพาเพื่อนๆมา ทำช่อประธานกันต่อ เราประกอบช่อได้แล้ว เราก็จะมาใส่ธูปเทียนตรงนี้ แล้วก็ใส่โบ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าทำยังไง เราเอาเทียนมา เอาเทียนเล็กๆแบบนี้ เรามาตัดแบ่งครึ่ง เราจะใช้ได้สองช่อเพื่อนๆ อ่า ตัดครึ่งแบบนี้ เรานำไปใช้ได้อีกช่อหนึ่ง โอเค ต่อไปธูป ตัด เราก็ตัดประมาณหนึ่งนิ้ว ขนาดเท่าๆกันกับเทียน โอเค หักเลยก็ได้เพื่อนๆ หักเลย หักเป็นท่อนๆแบบนี้ ธูปกับเทียน ประมาณนี้ ต่อมาเราก็เอามาใส่เลย มาวาง คู่กันบริเวณนี้ ทากาว ทากาวทับลงไป เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษดำ กระดาษพันก้าน พันทับอีกที เสร็จแล้วเราก็ ทากาวแล้วเราก็พันเลย ทำแบบนี้ ให้เห็นธูปกับเทียนโผล่ขึ้นมานิดนึง โอเคแล้ว พันไป ให้เห็นธูปกับเทียน แค่นี้ ต่อไป เหลือโบ เรามาทำโบกัน เราจะใช้กระดาษสาที่เหลือจากการทำพวงหรีด นำมาใช้ ให้เกิดประโยชน์โดยการมาตัด เราจะนำมาตัดให้เป็นแผ่นเล็กๆ เพื่อที่จะ เอามาทำเป็นโบ โอเค เราก็จะพับเข้ามา อันนี้แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนเนาะ อันนี้เราเอาของเหลือในร้านมาทำให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าไหนๆมันก็เหลือแล้ว เราก็จะทิ้งไปเปล่าๆ แล้วก็เอามาทำเป็นโบซะเลย เอามามัด มัดด้วยด้ายดำ บางคนก็เอาริบบิ้นก็ได้ เราเอาของที่มันเหลือในร้าน เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ เราจึงใช้กระดาษสา ทำมัด เป็นรูปโบ แบบนี้ เพิ่มความสวยงามนิดนึง โดยการเอาสีขาวมาตัดนิดนึง นี่ก็คือของเหลือที่เป็นสีขาว เอามา ตัด อ่า นี่เลย เพิ่มสีสันนิดนึง เพิ่มจะได้ตัดกันนิดนึง ทำโบ มาเสร็จแล้วเราก็ดึงเลย มามัด จะได้ตัดกันขาวดำ ก็จะดูสวยไปอีกแบบ ตัดให้เป็นลักษณะแบบนี้ โอเค เสร็จแล้วโบเรา เอามาทากาว พอแห้งเขาก็จะ ทากาวแล้วก็ติดไปเลย ปล่อยไว้สักครู่ เดี๋ยวเขาก็แห้งเอง ทากาวแล้วติดโบเลย วางไว้สักครู่ เดี๋ยวก็แห้งเพื่อนๆ แบบตูมและแบบบาน โอเค ขายได้ แค่นี้ก็ขายได้แล้วจ้า เห็นเงินแล้วนะจ้า ติดตามเจ๊หนิงไว้ ไม่ผิดหวังแน่นอน เจ๊หนิงจะเอาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ